ไมเคิล แล้วว่าผมกับหนวดไมเคิลอะยาวมากแล้วนะ
อืม ปกติ
โกนหน่อยไหมเราว่าโกนโกนนิดนึงไหมหนวดอะตัดไหมผมอะ
ถ้าเราโกนแล้วเราทรงตัวไม่ได้ มันมีผลกับสมอง สมองเราไม่ปกติ สมองเราเชื่อมกันหนวด
ไมเคิลโกนแล้วหล่อกว่านะ
ไมเคิลคิดว่าตอนนี้ไมเคิลก็หล่ออยู่แล้ว ไม่งั้นส้มไม่ชอบหรอก ไม่โกน
โกน
โกนไม่ได้
โกน
โกนแล้วบ้าเลย เราไม่อยากโกนจริงอะส้ม
จะโกนหรือไม่โกน
ส้ม
แกะยังไง แกะไม่ได้อะ
แกะไม่ได้คือไม่ได้โกนโอ้ยอย่าส้ม ส้มเตรียมมาเลยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะส้มเป็นอะไรกับขนนะส้มอยากกำจัดขนเหรอส้มไปที่กังนัมคลินิกดี เขาใช้เลเซอร์นะกังนัมคลินิกอ่ะ
มันดีปะ
ดีเนียนเลย ส้มก็ลองดูสิ เออ
นะ โกนหน่อยนะ
ไม่
โกนนิดนึง
ถ้าเราโกนอ่ะ
อืม
เราจะได้รางวัลอะไรเหรอ
อืม
เราไม่เคยจูบใครมาก่อน แล้วไม่มีใครอยู่อ่ะ
ไม่มีใครอยู่ก็มีแค่ส้มกับไมเคิลนั่นแหละ
เฮ้ย เออ ฉันอยู่กับผู้หญิงสองต่อสอง แม่ต้องฆ่าฉันแน่เธอรู้จักแม่ฉันไหม
ไมเคิล อยู่สองต่อสองอะไร เราก็เป็นแฟนกันแล้วนี่
มันผิดจารีตประเพณีส้ม เราต้องเคารพจารีตประเพณี
ไม่เป็นไรนะไมเคิล
มันผิดจารีต
ส้มไม่ถือ
แล้วชาวบ้านจะมองเรายังไง
ก็ให้เขามองไปสิ ไมเคิล
เราไม่ใช่คนอย่างนั้นส้ม เราเกรงใจเราเราไม่อยากเราไม่ใช่ผู้ชายอย่างนั้น
มองอะไร
เปล่าส้ม
เราก็อยู่กับแค่ไมเคิลสองคนเนี่ย
เราทำไม่ได้จริง ทำไม่ได้หรอกส้ม
อืม
ไม่นะส้ม ส้มอย่าทำอย่างนี้ ส้ม เรากำลังจะแพ้เสียงในหัวตัวเอง ไม่นะ
อืม
ไม่นะ
ไมเคิล
ไม่ พ่อแม่พี่น้องช่วยผมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมด้วย อย่าทำให้ผมข้ามเส้นนั้นไป อืม
สู้เห็นหยัง กูว่าแล้วกูว่าแล้วอ่า ตะวันแสกๆแดดฮ้อนๆเอ่อ กูคิดอยู่แล้วมึงหนีออกจากบ้านมึงมาตามมันเพราะว่าสว่างแผนมาจูบกันนอกสถานที่มั้ฮ่าความทรงจำ
อีกแล้ว
ฮ่าฮ่าเห็นอดีตเห็นอดีตฮ่าพัมเพอพัมเพอพานาไอศาสตร์รังรักเก่าโอ้โหหนักหนักหนักแล้วพวกมึงอ่ะอ่าเอาไอ้สันไปไหนฮะฮะ ยัดเข้ฮะมึงมึงจะไปไหนฮะ
ไมเคิล
ฮะฮะ อ่าเป็นนะจ๊ะจริงจ้าจ๊ะจริงจ้าจ๊ะจริงจ้าจ้า
เฮ้ยไมเคิลไอ้ควายไปไหนวะ ไม่ขึ้น เชี่ยดิ อย่าวิ่งหนีดิวิ่งหนีอีกกูจูบจริงนะเว้ย
มึงตามกูมาทำเหี้ยอะไร
กูตามมึงกลับบ้าน
กูขอไหมกูออกมาคนเดียวเนี่ยกูขอให้ใครมาตามกูไหม
มึงไม่ได้ขอหรอกแต่คนเขาเป็นห่วงมึง
เป็นห่วงเหี้ยอะไรกูเป็นห่วงตัวเองก่อน
กูเป็นห่วงมึง แม่มึงเป็นห่วงมึง
โห โห
ส้มเป็นห่วงมึงกลับบ้าน
กูไม่กลับ
มึงหนีปัญหาอย่างนี้ไง
ทำไมกูหนีแล้วไงกูหนีปัญหาตรงนั้นใช่ไหมกูหนีมาตรงนี้แม่กูหนีปัญหาทำไม
ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาอยู่ตรงนี้ของมึงนี่
ปัญหาอยู่ในหัวกู
เออ
หัวกูปกติดีมึงอะเพี้ยนทุกคนไม่เพี้ยนหมดเลยมีแต่คน toxic มีกูเนี่ยปกติอยู่คนเดียวมึงก็เพี้ยนด้วยหน้ามึงเหี้ยด้วย
กูตากแดดตากลมออกมาตามหามึงเนี่ยติดใบประกาศก็ไปทั่วคนปกติก็ใช้ชีวิตกันอย่างนี้เหรอวะนอนกลางดินกินกลางทรายคุยขยะกินเนี่ยนะ
เออคนปกติใช้ชีวิตอย่างนี้แหละเขาเรียกคนหลุดพ้นมึงไม่ต้องเอาส้มมาอ้างหรอก แม่กูจ้างมึงมาเท่าไหร่มึงบอกกูมาซิ
อะไรทำไมคิดว่าแม่จ้างกูมาวะแม่จะจ้างมาทำไมแม่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำมึงหายไปเขาไม่ได้จ้างกูด้วยซ้ำมาได้ใจกูต้องแบกหน้าไปโกหกแม่มึงทุกครั้งที่เขาโทรมาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูไม่อยากกลับกูอยากอยู่ที่นี่ตลอดไปนี่คือชีวิตใหม่กูเว้ย
เริ่มต้นใหม่อะไรของมึง
เริ่มต้นใหม่ไงที่นี่ไง <laughs> ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์เห็นสิไหมมิเกลอย่าล้ำเส้นมึงอย่าข้ามเส้นนี้นะมึงข้ามที่กูถีบมึงตกนะ
ผลักไสไล่ส่งกูแล้วไงคิดจะหายก็หายไปเลยเงี้ยเหรอ
เออทำไมอยู่ไม่ได้กูเป็นเมียมึงไงวะ
อืมกูข้ามมาแล้วนี่ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอสัตว์ข้ามมาทำเหี้ยอะไร
กูข้ามมาแล้วนี่ไงกูอยากให้มึงกลับบ้านไปอยู่ดีกินดีอาบน้ำนอนหลับโกนหนวดตัดผมไอ้เหี้ยมาใช้ชีวิตอยู่เหี้ยและคุยขยะข้างทางโม้ไอ้เหี้ย
นี่บ้านกูอยู่ตรงเนี้ยทุกที่คือบ้านของกูหมดเลยธรรมชาติ
มันชาติเหี้ย
มึงไปรักธรรมชาติไงมึงพูดได้ดิ
ที่แพ้ไว้เหี้ยวิ่งหนีแต่ปัญหา ทำไมอะทำไมอาการอยู่กับปัญหายอมรับมันอะ อยู่อย่างเข้มแข็งอะ มันยากเหรอวะแค่ยอมรับปัญหามันอยู่ตรงหน้าแล้วไง ไอ้เหี้ยวิ่งหนีออกมาให้คนอื่นเขาตามหาถึงมึงไม่ให้แต่ก็ต้องมีคนตามหามึงอยู่ดีเว้ยมึงเป็นคนไอ้เหี้ย มึงมีตัวตน มีคนที่รักมีคนที่เกลียดคนที่เคยรัก คนที่เป็นห่วงคนที่คิดถึงคนที่อยากเห็นหน้ามึงทุกวันเพื่อน กลับบ้านเพื่อน
กูเกลียดทุกคนอะช่างแม่งคนดิ ไอ้เหี้ยกูเกลียดทุกคนอะเกลียดมึงด้วย กูไม่มีเพื่อนอย่างมึงหรอก กูขาดจากส้มแล้วแล้วกูขาดจากมึงด้วยมึงกลับไปเลยควายมึงกลับไปเลย บอกส้มด้วยว่าลาก่อน ไอ้หน้าเหี้ย หน้าอย่างผีเปรตมึงอะ หน้าอย่างกับปลาไหล
หรือเธอเห็นฉันเป็นของเล่น เป็นแค่หนูทดลอง
ควาย
ไปเลยสัตว์ตายแล้วก็ไปมึงอะ
เธอเป็นสนใจ เบลอเลยชุบน้ำมัน
มึงนะ หยุดแพร่มแล้วออกไปสักทีมึงอย่าเก่งในปากมึงไม่ต้องมารู้พี่จังกูเลยนะรู้พี่จังก็ช่วยมึงไม่ได้หรอกจังหวะเนี้ย รู้พี่จัง เฮ้ยตก
คนอุตส่าห์มาตามทำงี้ใส่กูเหรอ
หรือเธอเห็นฉันเป็นของเล่น เป็นแค่หนูทดลอง
ร้องผิดทำไม
จะทำเหี้ยอะไร
ร้องทำไมร้องทำเหี้ยตลกอะ
เออ
เฮ้ยกูไปจริงแล้วตอนเนี้ย
เธอนั้นควบซ้อนเธอนั้นสับรางยิ่งกว่ารางรถไฟ
เออมันก็ ให้เวลามันหน่อย มันก็รู้ว่าเพื่อนมึงมันหลอน เดี๋ยวมันดีขึ้นเดี๋ยวมันก็กลับมามันอาจจะอยากใช้เวลานี้แบบ นึกถึงส้ม เนี่ยกูจะบอกอะไรดีๆให้มึงนะ ความรู้สึกคนเรา มันก็เหมือนสปริงเว้ยบีบยิ่งบีบมันก็ยิ่งขดตัวใช่ไหม เออพอเวลามันขดตัวอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยแรงดีดของมันอ่ะ จะรุนแรงเว้ย
ยังไง
อืมบีบบีบเข้าไปมันบีบเข้าไปไหมสปริงแม่งดังป้าวเออเวลามันเด้งออกเลยดิความรู้สึกมันก็เหมือนความรู้สึกกันแหละป้าว
รู้สึก
ความรู้สึกปัญญาอ่อนอะ
เฮ้ยทำไมผมต้องมาแคร์ คนติ๊กต็อกคนอะไรอย่างแม่งด้วยวะ
เออก็อย่างที่กูบอกนั่นแหละความรู้สึกคนเหมือนสปริง
เออ
นี่ส้ม
อีส้มอีควาย
มึงสิควาย
โอ้ยเขียนแรงเกิน
กูแค่จะถามมึงว่ามึงจ่ายค่า Netflix ยัง
เอ้า ลูกจะโทรมาเรื่องไอ้ไมเคิล
อืมไมเคิลมันก็เพิ่งผ่านหน้าบ้านกูไปเมื่อกี้
เอ้า ถามจริงเหรอมึงมึงไม่เป็นห่วงมันเลยเหรอวะ นะไหนเคยบอกว่าห่วงนักห่วงหนาไมเคิลไมเคิลอย่างเงี้ยอย่างงี้
ไมเคิลมันทำตัวเอง
มึงอะทำ
ไมเคิลมันทำตัวเอง
มึงอะแหละเป็นคนทำฟังกูส้มคำพูดแม่งฆ่าคนได้จริง โดยเฉพาะไอ้สมองเสียเนี่ย
เชี่ย มึงช่วยจ่ายค่า Netflix ให้กูทีเหอะ
โอ้ยแม่ง กูจ่ายละ พอใจไหมยังมึงจะไปดูอะไรเนี่ย Netflix ให้จ่ายไปเนี่ย
ก็กัมมี่ปุปุไง
ตอนตอนที่หก พระเอกตกบันไดคอหักหักคาราวบันไดเลยตายห่า มึงดูแล้วมึงอะ ทำเพื่อนกู
spoil ทำไมวะ
แล้วมึงทิ้งไมเคิลทำไม อย่าบ้องตื้นเลย ไอ้สัส ไหนซะเลย อย่าบ่นเป็นเทน
ว้า
วันนี้คงจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เราจะมาบ้านแก Goodbye นะ my darling เราจะไม่มาเห็นหน้าอีก เราจะไม่มากวนใจเธอ ส้ม orange ผมต้องไปทำภารกิจ I got a job to do you know ผมไม่ได้อยากจะจากคุณไป ผมไม่อยากจะลาคุณ
เชสโรแมนติกสัตว์อะ
ไว้เจอกันที่ทางช้างเผือก <coughs> มาตอนไหนเนี่ย
กูอยู่นานแล้วมึงมาตอนไหน
อ๋อมึงอยู่บ้านส้ม อืม
สภาพกูมันคนอยู่บ้านส้มไหม
ก็ไม่เหมือนอะ
มึงอะมาตอนไหน
ทำไมกูไม่เห็นมึงวะ
เพราะมึงตาถั่ว
อ๋อลืมไป you out of my sight
โอ้โหมึง
นอกสายตา มึงแต่งตัวอะไรของมึงวะเนี่ย ไม่มีสไตล์เลยสกปรก dirty bitch โสโครก ugly man shit fuck you bro bitch you know
แฟชั่นไหนสัตว์
แฟชั่นที่อะไรซกมกโสโครกสกปรก not forever ไม่ใช่ไหม
อืม
ส้ม
พอเถอะส้มนอนอยู่มึงจะไปกวนส้มเลย
เขาได้ยินเสียงหัวใจกูเว้ย อย่าบอกนะว่ามึง lost your job อ่ะ มึงไม่มีงานทำไง
มันเป็นแฟชั่นไง
โอ้กูจับเชื้อโรคแม่งดิ้นเลย
อย่าให้กูเห็นมึงแต่งนะ
โอ้ย กูไม่มีวันลงเอยสภาพแบบมึงหรอก
เดี๋ยวมึงก็ได้ลงเอย อี พี หน้า
ไม่มีทางบอกเลยกูคนนิวยอร์กซิตี้
อ่ากูคนไทย
กูจบเยล
เยียวไหน
อืมมึงก็เล่นไปเรื่อยกูนิวยอร์กเว้ย
ทำไมมึงไม่เข้าบ้านล่ะ
อืมกูมีธุระต้องทำไง I got a business ฮะ
เอาบ้านมึงไม่ใช่เหรอ มึงมึงเข้าซีบ้านมึงไม่ใช่เหรอ
ก็กูออกมาแล้วกูเพิ่งออกมาเมื่อกี้เนี่ย
เอากูเพิ่งออกมาเหมือนกันอยู่บ้านเดียวกันมึงกูอะ
อ๋ออ้างไปเรื่อยดูสิครับท่านผู้ชม
เอามึงทำไมฮะ
You waste all my time
มึงมาทำที่อะไรตอน คืนนะ
You waste my time
ผู้หญิงเขากลัวแน่มึงมาเนี่ย
เสียเวลามึงไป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 เสียเวลาเลเซอร์ขนจักแร้ที่กังนัมคลินิกหมดเลยอะ
เออ
มึงคงคนอย่างมึงไม่มีไม่มี money to go to do that หรอกนะ เอายังไม่ไปอีก
เยอะ มึงอย่าพูดกับกูหาสิ
มันเป็นเรื่องปกติมึงติดตลกไงผู้หญิงเลยไม่เอา แล้วเสียงกูเปลี่ยนทุก อี พี ด้วยนะ อี พี ที่แล้วติดรังเลย
เออมึงดูคลิปพัฒนาตัวเองเยอะไงอย่างเงี้ย
สิบเรื่องจริงที่
คนรวยไม่เคยบอกคน
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งคนรวยไปเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิก
อ้าวข้อที่สอง
คนรวยไปเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิกสาขาสอง
โอ้ยข้อที่สาม
คนรวยก็มีสิทธิ์ไปเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิกสาขาสี่
สุดยอดเลยกำลังคลินิก
แต่ทำไมมึงมาทำไมบ้านส้มตอนคืนวะผู้หญิงเขา
กูไม่ได้มาจากบ้านส้มกูออกมาจากบ้านเมื่อกี้
กูเห็นมึงเดินมาเนี่ยมึงยืนร้องไห้ทำไมวะเมื่อกี้
โอ้โหกูไปร้านชำอยู่เนาะ
ทำไมเจ้าน้ำตาเฮ้ย เป็นหนุ่มเกาหลีซีรีส์เกาหลี
ฝุ่นมันเข้าตาเฉยๆกูเนี่ยพระเอกไม่อยู่โบอ่ะ
เป็นพระเอกเหรอวะเรื่องเนี้ย กูเนี่ยพระเอก
กูพระเอก
กูพระเอกต่างหาก
กูพระเอก
มึงพระรอง
โอ้ยไม่กูพระเอกโอ้
พระเอกอะไรมายืนร้องไห้
พระเอกไม่เคยเสียใจไง
เสียใจเขาไม่เอามึงไง ขอโทษ
ไม่เป็นไร เขาไม่เอามึงเหมือนกัน
กูล้อเล่นกูไม่ขอโทษหรอกเมื่อกี้
กูไม่กูกูไม่เห็นใจมึงหรอก
ด่ากูไม่ชุดคิดว่ากูฟังออกไหม
มึงฟังออกไหม
มึงฟังไม่ออกกูโง่
นี่ไงไม่เรียนไงไม่ดู เอ ไอ พัฒนาตัวเองไงเย้เท่
เขาว่าไงนะ
สิบเรื่องจริงที่คนรวยไม่เคยบอกคุณ
ข้อหนึ่ง
เขาไปกำนังคลินิก
ข้อสอง
เขาไปกำนังคลินิกไปเลเซอร์ขน
ข้อสาม
เขาไปกำนังคลินิกไปเลเซอร์ขนที่สาขาสอง
ข้อเก้าสิบเก้า
เขาไปกำลังคลินิกไปเลเซอร์ขนแล้วหมอก็ใจดีแล้วบริการดีมากเลยเวลาตอนเลเซอร์นี่ไม่มีเจ็บเลยจี๊ดจี๊ดจู๊จ้าดหายหมดขนหน้าอกขนจมูกขนขนรักแร้ขนทุกที่ขนในที่ลับขนหมดหายหมด เป็นไงกูอ่านบทไอ้เหี้ย ตรงได้ดูยัง
ดูอะไร
ก็มีปุกปุก
เฮ้ยกับหนังที่อะไรก็มีปุกปุก
ห้องไม่เคยดูหนังรักคนก็ดูกัน
สร้างขึ้นมาว่าเนี่ยก็มีปุกปุก
ไม่ได้สร้างมีจริง
หนังปลอมแล้วมั้งกูว่า
ไป search ดูดิ
มึงหลอกกูนะ
ไม่หลอก go go your home ไป go เอ้ยลืมไปไม่มีบ้านอยู่ homeless
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าส้มคบกับคนอย่างมึงเนี่ย
เอ้าทำไมกูรอรวย
โอ้ยปัญญามึงเสื่อม
อืม
สติมึงเพี้ยน
โอ้โหดูสาดูไม่ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
สติกูปกติดีร้อยเปอร์เซ็นต์
รู้แน่มึงเคยไปหาหมอแล้วหรอ
หาแล้วหมอบอกว่าอะไรรู้ไหม
หมอบอกว่า
สมองคุณเนี่ยราวกับเพชร
อืมอ๋อแข็ง
ฮะอ่อน
อ๋อ เพชรแข็งหรือเปล่า
เพชรอ่อนเพชรใหม่เพชรเอเลี่ยน
เพชรเอเลี่ยน
หมอบอกว่าสิบเรื่องจริงที่หมอไม่เคยบอกคุณ
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งคุณต้องนอนให้ตรงเวลา
ข้อที่สอง
ข้อที่สองคุณต้องกินข้าวให้ครบห้ามื้อ
ข้อที่สิบแปด
ข้อที่สิบแปดคุณต้องไปกำนันคลินิกและเลเซอร์ขนจักรแร้
ถูกต้อง อุ้ย
สักวันมึงจะเป็นแบบกู
คือมันมันไม่ใช่สไตล์กูเว้ยต่อให้มันมีสไตล์แบบนี้บนโลกก็จริงใช่ไหมกูไม่แต่งเพราะอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนมึงไง
เฮ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยกูเจ็บคำด่าอะไรเนี่ย
แสบเลยสิฮะ
โอ้ยถ้ามึงยังไม่กลับกูแจ้งตำรวจนะเว้ย
โอ้ ยู ยูด่ามันใช่ไหมที่รัก <laughs> รีบเปิดประตูเลยเดี๋ยวไอเข้าไปหา <laughs> นี่ โดนไหม
เอามึงมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอามึงตามกูมา